สิ่งที่คุณควรพูดกับคู่รักทุกวันเพื่อรักษาความสัมพันธ์ให้ยั่งยืนข้อแรกคือ ฉันรักเธอนะฮะผมรักคุณนะฮะ โอ้ย ฉันรักเธอ ที่รักจ้ะที่รักเธอใครจะมานั่งพูดอย่างนี้ แม้ว่าคุณจะไม่รู้สึกว่าคุณรักสุดๆหัวใจขนาดนั้นนะครับ แต่คุณเชื่อไหมว่ามันมีคำฝรั่งอยู่คำหนึ่งครับเขาเรียกว่า fake it นะ fake it ใช่ไหม fake it นะครับคือเสแสร้ง until you make it นะครับจนกระทั่งมันเป็นจริงอ่ะจนกระทั่งคุณทำมันได้อ่ะ อ๋อผมไม่ได้บอกให้คุณบังคับตัวเองให้คุณรักใครนะ แล้ว มันไม่จำเป็นต้องบังคับคุณพูดจากหัวใจคุณนะครับพูดกับคนที่คุณรักนั่นแหละถ้าคุณรู้สึกอย่างนั้นคุณก็พูดกับเขานะครับ ฉันรักเธอนะ การที่เราจะพูดว่ารัก กับใคร กับคนรักเรา เป็นประจำประจำโอ้คุณเชื่อไหมว่ามันมีพลังมากมันทำให้เขามั่นใจว่าคุณรักเขาอันนี้แน่นอนข้อแรกถูกไหมทำให้เขามั่นใจในความรักที่คุณมีต่อเขา อย่างที่สอง มันทำให้ต่อให้คุณไม่ได้รักเขามาก แต่มันทำให้ความรู้สึกคุณดีกับเขามากขึ้นเรื่อยๆอย่างที่สองครับผมนะฮะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า I like และ I like you นะครับคือฉันชอบเธอนะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยจะพูดยังไงอะถ้าคุณจะบอกว่าคุณชอบใคร จริงอยู่ ชอบมันอาจจะน้อยกว่ารักมันอาจจะดู ความสำคัญของมันต่ำกว่ารักเพราะว่าชอบในฐานะเพื่อนมันก็มีถูกไหม แต่ว่าการที่เราจะชอบใครสักคนหนึ่งแน่นอนว่ามัน คนที่ฟังเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า คุณชอบในลักษณะที่เขาเป็นคุณชอบในนิสัยเขาคุณชื่นชมมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆคนที่ได้ฟังนะ แล้วผมก็แปลให้คุณฟังง่ายๆว่า เวลาที่ผมพูดกับบางคน แต่ไม่ได้เกี่ยวกับจีบไม่จีบนะอันนี้ ชอบเพราะตรงนี้แหละชอบเพราะอย่างนี้แหละ มันเหมือนคำกวนๆอ่ะคุณนึกออกไหม บอกว่าเวลาเราคุยกับใครแล้วเขาตลกนะปุ๊บนะ ชอบเธอเพราะอย่างนี้แหละเนี่ยชอบเธอเพราะอย่างนี้แหละ มันทำให้เรารู้สึกหัวใจสดชื่นขึ้นคนที่ฟังนะคุณสามครับผมนะฮะ ยิ่งเพจเราผู้หญิงเยอะผมต้องพูดเกี่ยวกับผู้ชายให้คุณฟัง กลับมาบ้านเหนื่อยๆนะหรือแม้แต่ว่าการเป็นแฟนกันโทรคุยกันถามสักคำนึงเหอะ เป็นยังไงบ้างวันนี้ เหนื่อยไหม คุณคิดว่าคุณจะรู้สึกยังไงถ้าได้ยินคำพูดนี้นะครับ ผมสลับกันแต่ว่าไม่เป็นไรอันนี้สี่ครับปึ้งนะฮะ ขอบคุณ นะคะ ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณครับ คุณเชื่อผมไหม คนที่เป็นแฟนกันเป็นคนรักกัน เวลาผู้ชายนะ เลื่อนเก้าอี้ให้นั่ง ผู้หญิงฟังไว้นะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าคุณจะคบกันมานานแค่ไหนแล้ว แต่คำพูด ที่แสดงออกซึ่งการรู้สึก ว่าคุณ ประทับใจที่เขาทำหรือคำว่าขอบคุณเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญ ข้อ5ครับผมปึ้ง5นะฮะ บอกเขา ว่าคุณ นะครับ เธอทำให้ฉันมีความสุข เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าผู้ชายอยากทำให้ผู้หญิงมีความสุข และคุณก็ขอบคุณไปแล้วถูกไหมฮะแต่มันไม่จำเป็นที่คุณจะต้องขอบคุณทุกจุดทุกจุดเสี้ยวจุดไม่จำเป็นนะฮะมันเวอร์ไปนะครับเวอร์ไปบางครั้ง คุณเก็บสัก 2-3 วันคุณอาจจะพูดทีนึงว่าเธอทำให้ฉันมีความสุขนะที่ได้อยู่กับเธอเธอทำให้ฉันมีความสุขอันนี้ผู้ชายชอบนะครับเขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายเขารู้สึกว่าเขาเป็นฮีโร่เขารู้สึกว่าเขามีค่าเมื่อได้อยู่กับคุณผู้หญิงครับผมข้อ6ครับผมปึ้งนะฮะ ฉันเชื่อในตัวเธอ โอ้โหอันนี้เหมาะกับผู้หญิงมาก เหมาะกับผู้หญิงที่จะพูดกับผู้ชายเพราะว่า ผู้ชายมีความเป็นผู้นำคุณ ถ้าคุณไม่เชื่อใจผู้นำในชีวิตของคุณในครอบครัวของคุณ คุณก็เท่ากับคุณเป็นช้างเท้าหน้าถูกไหมครับ ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอคำนี้เป็นคำที่บอกผู้ชายว่าเขามีหน้าที่ต้องปกป้องคุณข้อ7นะฮะ คำเดียว ที่จะทำให้ ทั้งสองเพศไม่ว่าจะเพศชายเพศหญิงนะรู้สึกดี กับคู่รัก แต่ละวันสังคมพวกเราก็เหนื่อยถูกไหมครับเพื่อนๆ เขากลับมาบ้านหรือมาเจอคุณเวลากินข้าว หรือว่าโทรศัพท์คุยกันก็ตามที่ไม่ได้เจอหน้ากัน อย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณอาจจะทิ้งท้ายก่อนจะวางหู คุณอาจจะไม่ได้บอกรัก แต่คุณอาจจะบอกเขา ว่า คุณเป็นกำลังใจให้นะในสิ่งที่เขาทำ จบแค่นี้ฮะ จบเลยเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วไอ้วิธี7อย่างที่พูดเมื่อกี้นะผมก็ไม่กล้าบอกว่ามันจะมัดใจผู้ชายหรือผู้หญิงได้นะผมบอกตามตรงว่าไม่กล้าบอกแต่ผมกล้าบอกอย่างหนึ่งคุณว่า แม้แต่หินมันยังกร่อน นับภาษาอะไรกับหัวใจคนถ้าเขามั่นใจถ้าคุณมั่นใจว่าใครสักคนหนึ่ง ต้องการคุณขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับแล้วพบกันใหม่คราวหน้ากับ Live to Love วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับผม ปึ้งปึ้งปึ้งนะครับ